One, two, three, come on!
Come on, come on.
กินขนมปังกันมื้อนี้ ปังปัง85องศา เอื้อยเพิ่นฝากมาให้กินเนาะจ้ะ นี่ เอื้อยที่อันมื้อที่สาวหวึ่งไปถ่ายอยู่ร้านเพิ่นเนาะจ้ะ อันนี้หมูยองไข่เค็มเพิ่นฝากมาให้กิน จักบ่รู้ว่าสิถ่ายหยังจ้ะ เอื้อยเพิ่นฝากมาให้ก็เลยอ่ะ ถ่ายให้ทุกๆคนได้เบิ่งหวาย หอมๆ ยังบ่ทันได้แกะอยู่อะ แบบไข่เค็มเหี่ยวมาแล้ว เบิ่ง ไส้ทะลักของแท้ เนี่ย พวกเจ้าเบิ่งเอา วาย ไข่เค็มเหี่ยไปเลย โอ้โห บ่เป็นหยังดอก ให้มันแบบว่าเหี่ยปกๆลงถุงเนาะจ้ะ นี่ โอ้ กว่าสิดึงออกได้ ค่อยๆ แต่ย่านมันผงเนาะจ้ะ เบิ่งเอา นี่ ไส้ล้นมือของแท้เลยอะ คือเวลากินต้องใส่จานหรือหยังเนาะ แบบกันมันเหี่ย สาวหวึ่งสิยัดใส่ปากเลย หมูยอง มึงเอาเถอะ สุดยอด คือกินเดี๋ยวต้องไปเอาไม้มากวาดอะ มันเหี่ยหลาย ไส้มันหลายจ้ะ ไข่เค็ม ขอบคุณเด้อป้าปังปัง <laughs> ลาป้าอีกแล้วมื้อนี้ ป้าปังปังกับลุงปังปัง จับเอาตรงนี้จ้ะ ไข่เค็ม <laughs> สุดยอดอีหลี สาวหวึ่งสิให้เบิ่งตอนเหี่ย เบิ่งเอาเถาะ บ่ได้เอาจานมาฮองจ้ะ กินให้เบิ่งแค่นี้แล้วจ้ะ ไปเลยๆ มื้อนี้ เอานิดหน่อยจ้ะ สาวหวึ่งสิไปจัดการมันต่อ โอเค ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย
One, two, three, come on!
Come on, come on.